พี่น้องที่รัก ในพระวรสารในวันนี้ เราได้ยิน พระเยซูคริสต์เจ้า พระองค์บอกว่าเรานั้นเป็นแกะ ทำไมพระเยซูคริสต์เจ้า จึง ยกตัวอย่าง โดยใช้สัตว์ประเภทหนึ่ง ที่ชื่อว่าแกะ เหตุที่พระองค์ยกตัวอย่าง โดยนำแกะ มาเป็น เครื่อง หรือว่ามาเป็นสื่อการสอนของพระองค์เองนั้น เพราะว่า ในสังคมยิว และในสังคมที่รอบๆประเทศปาเลสไตน์ของพระองค์ในสมัยนั้น เขาเลี้ยงแกะ เพราะนั้นพระองค์จึงนำสัตว์ประเภทนี้ขึ้นมาเป็นตัวอย่าง ถ้าหากว่าพระเยซูคริสต์เจ้า มาที่ปากช่อง ซึ่งเลี้ยงวัวมาก พระองค์ก็คงจะบอกว่า พวกเรานั้นเปรียบเสมือนวัว พระองค์เองก็คงจะหมายถึงคนที่เลี้ยงวัว หรือถ้าหากว่าพระเยซูคริสต์เจ้าไปแถวห้วยแถลงซึ่งทำนา ก็เลี้ยงควายเยอะ ก็คงจะบอกว่า เราเป็นผู้เลี้ยงควายที่ดี ควายของเราได้ยินเสียงแล้วก็ตามเรามา เพราะฉะนั้นพี่น้อง ให้เข้าใจว่าพระเยซูคริสต์เจ้านั้นพระองค์เวลาสอนน่ะ พระองค์ใช้สิ่งง่ายๆ ใช้สิ่งรอบตัว มาสอนเพราะฉะนั้นเมื่อเขาเลี้ยงแกะเมื่อในประเทศของพระองค์นั้น เลี้ยงแกะพระองค์ก็นำสัตว์ที่ชื่อว่าแกะน่ะ มาเป็นสื่อการสอนง่ายๆ เพราะฉะนั้นพี่น้องพี่น้องฟังวันนี้พี่น้องจะเข้าใจนะครับ พี่น้องที่เคารพครับ มนุษย์นั้นเริ่มเลี้ยงแกะมาตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์ ความจริงนั้นถ้าไปดูประวัติศาสตร์นะบอกว่าเลี้ยงแกะมาตั้งแต่ประมาณ หกพัน ปีมาแล้ว นะส่วนมากก็จะเลี้ยงเพื่อที่จะเอาเนื้อและที่สำคัญก็คือจะเอาขนของมัน นะเอาขนของมันมาทำอะไรพี่น้องดูต่อไปนะครับ ดินแดนทะเลทรายเป็นต้นรอบๆปาเลสไตน์รอบๆปาเลสไตน์นั้น ก็จะเป็นแถวเมโสโปเตเมียที่พี่น้องเห็นที่ได้เล่าให้พี่น้องฟังว่าเป็นดินแดนระหว่างแม่น้ำสองสายที่มีความอุดมสมบูรณ์ตั้งแต่อับราฮัมแล้วก็เลี้ยงแกะนะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็เลี้ยงแกะมากมาย และรอบๆปาเลสไตน์ก็จะมีพี่น้องชาวอาหรับและเผ่าอื่นๆเขาเข้ามาอาศัยนะครับแล้วก็เลี้ยงแกะแล้วก็พยายามที่จะหาทุ่งหญ้าหาแหล่งน้ำนะครับเพื่อที่จะให้ทั้งแกะแล้วก็ทั้งคนเลี้ยงนั้นได้มีชีวิตอยู่ได้ หลังจากที่โมเสสได้มอบพันธกิจ ให้กับโยชัวนำชาวอิสราเอล นะจาก ดินแดนที่แห้งแล้งในทะเลทราย เข้าสู่ประเทศคานาอานหรือว่าเข้าสู่ดินแดนคานาอานหรือปาเลสไตน์หรืออิสราเอลในปัจจุบันนี้แหละครับ เมื่อเข้ามาสู่ดินแดนแห่งนี้แล้วนะครับชาวอิสราเอลก็ดำรงชีพนะโดยยึดอาชีพเลี้ยงสัตว์ และสัตว์ประเภทที่เขาเลี้ยงส่วนมากก็จะเป็นแกะพี่น้องดูภาพอันนี้เป็นภาพจริงที่อยู่ในประเทศปาเลสไตน์ อิสราเอลเลี้ยงแกะด้วยจุดประสงค์หลายประการนะครับประการแรกนะครับเพื่อเป็นเครื่องถวายบูชาทางศาสนา พอได้เล่าให้พี่น้องฟังว่า พระเยซูคริสต์เจ้าหลังจากที่พระองค์เทศนาสั่งสอนในกรุงเยรูซาเล็มซึ่งอยู่ที่เนินโมริยาแล้วพระองค์จะเดินทาง ไม่กี่ร้อยเมตรนะครับไปที่เนินเขามะกอก ซึ่งระหว่างสองเนินนี้จะขั้นด้วยห้วยคิดโรน และห้วยคิดโรนนี้จะเป็นห้วยที่รองรับเลือดแกะที่เขาฆ่าถวายบนภูเขาโมริยา บน พระวิหารกรุงเยรูซาเล็มในสมัยนั้น เพราะฉะนั้นเวลาที่เขาถวายเครื่องบูชาเขาจะนำแกะมาฆ่าถวายนะครับและก็จะนำเนื้อแกะนั้นไปกินเลี้ยงในพิธีนั้นนะครับดูน่ากินนะครับเนื้อแกะนะครับ ประการที่สองนะครับจุดประสงค์ในการเลี้ยงแกะก็คือว่า มีงานเลี้ยงพิเศษเขาก็จะนำเนื้อนั้นมารับประทานแต่นานๆครั้งนะครับนานๆครั้งที่เขาจะ ฆ่าแกะและนำเนื้อแกะมากินนะครับ แต่ส่วนมากเขาจะเลี้ยงแกะเพื่ออะไรครับส่วนมากจะเลี้ยงแกะเพื่อที่จะนำขนแกะ มาทำเสื้อผ้า ครับเห็นไหมครับเขาจะขูด ขนแกะนะครับ ขูดแล้ว แกะนี้ยังมีชีวิตอยู่นะครับแกะยังไม่ตายนะครับขูดเฉพาะขนมันนะครับแล้วเอาขนนี้ไปทอเป็น ผ้าสำหรับใช้เป็นเครื่องนุ่งห่มนะครับนี่คือจุดประสงค์ของการเลี้ยงแกะที่สำคัญนะครับ ฉะนั้นเมื่อเขาเลี้ยงแกะเพื่อตัดขนเนี่ยนะมากกว่าเพื่อที่จะทำอาหารเนี่ยนะครับแกะแต่ละตัวนั้นจึงมีอายุยืน นะมีอายุยืนมากนะครับแล้วก็อยู่กับคนที่เลี้ยงเนี่ย ค่อนข้างนาน แล้วก็จำ กันและกันได้ คนเลี้ยงแกะก็จำแกะได้นะครับ แกะมันก็จำคนเลี้ยงแกะจำคนที่เลี้ยงมันได้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เลี้ยงอยู่ด้วยกันนานๆเนี่ยนะครับก็ต้องตั้งชื่อให้มัน นะบางทีก็ตั้งชื่อว่าไอ้ดำไอ้ขาวบ้างไอ้จมูกด่างบ้างนะครับ หูดำบ้างอะไรอย่างนี้นะครับจะตั้งชื่อเหมือนกับพี่น้องที่อยู่ด้วยกันนี่แหละนะครับบางทีก็ตั้งสมญาให้กัน นะว่าชื่ออย่างนั้นชื่ออย่างนี้เพราะว่าอยู่ด้วยกันนานแล้วก็สนิทสนมกันนะครับ ที่สำคัญนะครับแกะนี้นะโดยปกติแล้วถ้าหากว่า มันได้ยินเสียงที่ไม่คุ้นเคย นะ มันจะหยุด และถ้าได้ยินเสียงนั้นอีกครั้งหนึ่ง มันจะหันหลังแล้ววิ่งหนีไปเลย นั่นแสดงว่าไม่ใช่เสียงของผู้เลี้ยง จะต้องเป็นเสียงที่เป็นอันตรายมันจะวิ่งหนีไปเลย ฉะนั้นนะครับ นิสัยของแกะนะครับเรามาดูว่านิสัยของแกะเป็นอย่างไรเขาบอกว่าแกะนั้นมักจะหลงทาง อาจจะเป็นเพราะว่าพื้นที่ในการเลี้ยงนั้นมันทั้งเป็นภูเขาทั้งเป็นแหล่งน้ำทั้งเป็นถ้ำนะทั้งเป็นอะไรก็แล้วแต่ เพราะนั้นเมื่อมันหลงทางเนี่ยนะ ทาง ผู้ที่เขียนพระคัมภีร์นะครับ จึงเปรียบเลยว่าแกะนะครับก็เปรียบเหมือนกับพวกเราทุกคนที่บางทีอาจจะหลงทางอาจจะเดินออกนอกลู่นอกทางเป็นต้นบรรดาประกาศกในสมัยนั้นไม่ว่าจะเป็นประกาศกอิสยาห์หรือแม้แต่ใน ผู้เขียนพระวรสารก็คือนักบุญแมทธิวก็จะพูดนะครับว่าเปรียบเปยพวกเราทุกคนนะครับเป็นเหมือนแกะ เพราะฉะนั้นเมื่อแกะมันหลงทาง ก็จำเป็นจะต้องมีผู้ดูแล จำเป็นจะต้องมีผู้ดูแลมีผู้รับผิดชอบนะครับ หน้าที่ของคนเลี้ยงแกะนะครับ ของคนเลี้ยงแกะของนายชุมพาบาลนะครับมีหน้าที่ดังต่อไปนี้หนึ่งเดินนำหน้าแกะ เพราะฉะนั้นการเลี้ยงแกะกับเลี้ยงควายนั้นต่างกันนะครับ เวลาเลี้ยงควายเราให้ควายเดินนำหน้าใช่ไหมครับผมเป็นเด็กเลี้ยงควายมาก่อนอ่าผมรู้เวลาเลี้ยงควายก็ให้ควายเดินนำหน้าแล้วเราก็ใช้เชือกเนี่ยตีมันใช้แส้ตีมันมันก็เดินนำหน้าเราไป นะครับเวลาเจองูควายเจองูก่อนนะครับ <laughs> เวลาเจอหลุมควายตกหลุมก่อนนะครับ แต่เลี้ยงแกะไม่ใช่นะครับเลี้ยงแกะเนี่ยคนเลี้ยงแกะนั้นจะต้องเดินนำหน้าแกะ เพื่อดูให้แน่ใจว่า ข้างหน้านั้นปลอดภัยหรือเปล่า นะและบางทีก็ต้องคอยส่งเสียง เรียกแกะเป็นระยะระยะ เพื่อจะได้รู้ว่าเอาล่ะแกะอยู่ตรงไหนนะ พี่น้องเคยได้ยินเรื่องที่มีเผ่าเบดูอินคนหนึ่งที่เลี้ยงแกะใช่ไหมครับแล้วก็มันพลัดหลงเข้าไปเขาหาแกะไม่เจอเขาก็เลยใช้หินเนี่ยขว้าง เพื่อที่จะเรียกว่าให้แกะนั้นนะครับได้แสดงตัวนะมันอาจจะเดินมันอาจจะกระดุกกระดิกจะรู้ว่ามันรู้ว่ารู้ว่าแกะอยู่ตรงไหน เพลินว่าหินก้อนนั้นนะครับพลัดเข้าไปตกในถ้ำ นะครับซึ่งเป็นถ้ำที่เขา บรรจุพระคัมภีร์เอาไว้เมื่อพันปีที่แล้ว ล่ะอยู่ใน ไหหรือว่าอยู่ในโอ่งดินเผานะครับแล้วก็เป็นการค้นพบพระคัมภีร์ ที่สำคัญที่สุด อันนั้นก็เป็น เหตุการณ์หนึ่งที่คนเลี้ยงแกะนะครับได้ตามแกะไปนะครับ ประการต่อมาก็คือว่า นำแกะไปหา ที่มีหญ้าที่มีน้ำอันนี้สำคัญนะครับประการต่อมาก็คือว่าป้องกันแกะจากสัตว์ร้าย ไม่ไม่ว่าจะเป็นหมาป่าหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้นเราสังเกตว่ามีภาพที่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ทรงอุ้มแกะแล้วก็มีแกะอยู่มากมายพระองค์เดินนำหน้า นะครับคนเลี้ยงแกะต้องเดินนำหน้าแกะ ประการต่อมาก็คือว่าผู้เลี้ยงแกะมีหน้าที่ป้องกันขโมย ถ้าขโมยในที่นี้อาจจะหมายถึงไม่ใช่อาจจะล่ะน่าจะหมายถึง ปีศาจ นะครับหรือว่าสิ่งยั่วยวนต่างๆหรือลูกของเราในปัจจุบันเนี่ยนะครับ เราป้องกันเขาไม่ให้ไปติดเกม ไม่ให้ไปติดยาเสพติด ไม่ให้ไปประพฤติตัวนอกลู่นอกทางไม่ให้มีคนมา ชักชวนเข้าไปทำในสิ่งที่ไม่ดีวันนั้นเราป้องกันลูกของเราป้องกันหลานของเราป้องกันคนในสมาชิกในครอบครัวของเราไม่ให้มีใครมาขโมยไปมามาฉกไปให้เขาออกนอกลู่นอกทางนะครับ ประการต่อมาเมื่อเขาออกนอกลู่นอกทางต้องตามนะครับ ตามเพราะฉะนั้นเราจึงมีกลุ่ม บี อี ซี ของเรานะครับคริสตชนกลุ่มย่อยของเราติดตามนะครับบรรดาพี่น้องของเราซึ่งอาจจะห่างวัดไปนะครับเช่นเดียวกันนะครับ เราในฐานะที่เป็นผู้เลี้ยงแกะนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่พระสงฆ์นักบวชซิสเตอร์นะครับหรือว่าผู้นำกลุ่มนะมีหน้าที่ในการติดตามฝูงแกะนะครับหรือว่าแกะบางบางตัวนะครับที่หลงไปนะครับให้กลับมานะครับ ประการต่อมาก็คือว่านับแกะเวลาต้อนเข้าคอก ปากช่องของเรานี้ชัดเจนนะครับ ปากช่องของเรานี้มีกลุ่ม บี อี ซี ชัดเจน เรามีการนับจำนวน อของคนที่อยู่ในกลุ่มนั้น นับนะไม่ให้แกะ หลงฝูงไปหรือว่าถ้าหลงไปเราก็ไปตามมา แล้วก็จากนั้นก็เปิดคอกนะครับเปิดคอกทำการเลี้ยงเดี๋ยวเราก็จะเปิด อะไรล่ะ สภากาแฟนะครับหลังจากเลิกวัดนี้แล้วเลี้ยงบรรดาพวกเรานะครับซึ่งเป็นแกะทั้งหลายนะครับ ในพันธสัญญาเดิมถือว่าผู้นำพระศาสนจักรได้แก่อัครสาวก ผู้อาวุโส ในชุมชนนะครับเป็นผู้เลี้ยงแกะ ส่วนประชากรของพระเป็นเจ้านั้นคือฝูงแกะพี่น้องจะเห็นนะครับบรรดาอัครสาวกออกเทศนาสั่งสอนหลังจากที่ได้รับพระจิตเจ้าออกเทศนาสั่งสอนนอกนั้นก็จะมีพวกผู้อาวุโสพวกผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือกันนะครับในการประกาศข่าวดีขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ส่วนในพันธสัญญาใหม่ก็คือเมื่อพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์บังเกิดมานะครับแล้วพระองค์ก็ได้แต่งตั้งนักบุญเปาโลเออนักบุญเปโตรเป็นผู้นำพระศาสนจักรได้เรียกเปาโลให้เป็นผู้ประกาศสอนเป็นอัครสาวกของคนต่างศาสนานะครับเราก็ถือว่าผู้ปกครองพระศาสนจักรได้แก่พระสันตะปาปาพระสังฆราชพระสงฆ์นักบวชผู้นำชุมชน พ่อแม่สำคัญนะครับพ่อแม่ ที่อยู่ในครอบครัวเนี่ยเป็นผู้เลี้ยงแกะ เพราะฉะนั้นบรรดาลูกๆบรรดาคริสตชนทุกคนก็คือเป็นเป็นแกะเป็นฝูงแกะ นะ เพราะฉะนั้นมีหน้าที่อะไรครับ เป็นผู้นำพระศาสนาจักรในระดับที่ตนรับผิดชอบ ในระดับที่ตนรับผิดชอบคืออะไร วันนั้น พวกเราไปประชุมสมัชชา พระสังฆราชบอกว่า ครอบครัวคือพระศาสนจักรระดับบ้าน เพราะฉะนั้นพ่อแม่ก็เป็นผู้นำฝูงแกะ ของพระศาสนจักรในระดับบ้านดูแลลูกของตัวเองอย่างดี สอนความจริง และพิทักษ์ความถูกต้อง ป้องกันไม่ให้ใครมาสอนสิ่งที่ผิดๆนะครับให้แบบอย่างที่ดี ประนามความชั่ว และเป็นมโนธรรมให้กับสังคม ประนามความชั่วนะครับไม่ใช่ประนามคนชั่วนะครับประนามความชั่ว และเป็นมโนธรรมให้กับสังคมถ้าสังคมออกนอกลู่นอกทาง เราต้องเป็นมโนธรรมให้กับสังคม ไม่ใช่ว่าสังคมจะเป็นอย่างไรเราก็ปล่อยไป อันนี้ไม่ใช่เป็นสิ่งที่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ต้องการนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับเราก็เชื่อว่าผู้เลี้ยงแกะที่แท้จริงก็คือองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเพราะฉะนั้นใน พระวรสารนะครับพระเยซูคริสต์เจ้าจึงตรัสว่าเราเป็นนายชุมพาบาลที่ดี เรารู้จักแกะของเราและแกะของเราก็รู้จักเราแกะของเราก็ตามเรา หน้าที่ของแกะคืออะไรครับหน้าที่ของพวกเราทุกคนคืออะไรถ้าพระเยซูคริสต์เจ้าเป็นนายชุมพาบาล หน้าที่ของเราก็คือว่าฟังเสียง และเดินตามผู้เลี้ยงแกะ ถ้าเราฟังเสียงและเดินตามผู้เลี้ยงแกะเดินตามองค์พระเยซูคริสต์เจ้านะพระองค์สัญญาว่าจะประทานสามสิ่งให้กับเราก็คือหนึ่งชีวิตนิรันดร ชีวิตนิรันดร ประการต่อมาก็คือว่าชีวิตที่ไม่มีสิ้นสุดแม้ว่าเราจะตายไปแต่การตายไม่ใช่เป็นการจบสิ้นแต่เป็นการเริ่มต้นใหม่เป็นชีวิตใหม่อันรุ่งโรจน์ซึ่งจะไม่มีวันตายอีกเลย แล้วพระองค์ประทานชีวิตที่มั่นคง นะชีวิตที่มั่นคงอยู่ในอ้อมพระหัตถ์ของพระองค์ชีวิตที่มั่นคงนั้นไม่ได้หมายความว่าชีวิตที่ปราศจาก ความยากลำบากนะครับแต่หมายความว่าแม้ว่าเราจะมีความยากลำบากมีความโศกเศร้าเสียใจ หรือมีความตายนะครับแต่เราก็มั่นใจว่าเราอยู่ในอ้อมพระหัตถ์อันอบอุ่นของพระเป็นเจ้าพระเจ้าทรงโอบอุ้มเรานี่คือชีวิตที่มั่นคง ข้อลำพึงนะครับเพื่อไตร่ตรองนำไปสู่การปฏิบัติ ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับผู้อาวุโสผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่ ถือว่าเป็นผู้เลี้ยงแกะ ต้องเอาใจใส่ดูแลแกะทุกตัว ลูกหลานทุกคน และตามหาลูกแกะที่พลัดหลงไป และนำกลับมารวมเป็นแกะฝูงเดียวกันอีกครั้งหนึ่งเพราะนั้นพ่อแม่มีหน้าที่นะครับผมดีใจที่เห็นคุณพ่อคุณแม่บางคนนะครับ อบอกลูกไปแก้บาป เห็นคุณพ่อคุณแม่บางคนบอกลูกว่าลูกต้องมาวัด แล้วก็พาลูกมาวัด เห็นกลุ่มอาสาสมัครของพระเจ้า พาพระสงฆ์ไป โปรดศีล ไป ส่งศีล ไปเยี่ยมคนเจ็บป่วย ไปติดตาม พี่น้อง หลายๆท่านนะครับอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่เราได้ทำตามที่พระเยซูคริสต์เจ้าได้มอบให้กับเรา ประการต่อมาก็คือว่า ยังมีแกะที่อยู่นอกฝูงก็คือผู้ต่างความเชื่อ เป็นหน้าที่ของเราทุกคนที่จะต้องนำเข้ามารวมเป็นฝูงเดียวกัน โดยการแพร่ธรรม และก็การอภิบาล และประการสุดท้ายก็คือว่า พระเยซูเจ้าเป็นผู้เลี้ยงแกะที่ดีหากเราเชื่อฟังและเดินตามเสียงเรียกของพระองค์ เราจะไม่หลงทาง ขอพระเป็นเจ้าพระองค์อำนวยพร ให้เรามี ความสุขให้เราสามารถเอาชนะอุปสรรค และให้เราไม่หลงทางแต่เดินตามเสียงเรียกของพระองค์เพื่อความรอดตลอดนิรันดรเดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิตอาเมน
ที่ใด มีความรัก และความเมตตา ที่ใด มีความรัก พระเจ้าประทับอยู่ ที่ใดมีความรัก